สวัสดีครับอยู่กับผมนายวรพลอบเชย และวันนี้มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับชื่อคุณยีนมาดูกันดีกว่าครับว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
สวัสดีครับผม Worakan Chaikantrng ครับ
และวันนี้สปอนเซอร์สุดพิเศษของเรานะครับไปฉายที่ได้หมดได้ชาร์กี้นะครับดูนะครับว่าสว่างไหนนี่นี่นี่อุ้ยสว่างจริงนะครับงั้นเอาใหม่นี่เป็นโหมดระยะไกลสว่างมากเอาไว้ต้องไปเลยนะครับนี่เป็นโหมดไม่แสงใหญ่เชื่อดูอย่างนี่อ้าวอุ้ยสว่างจริงแทบลืมตาไม่ขึ้นนะนะครับวันนี้ก็นอกเรื่องมาเยอะแล้ว เข้าสู่เรื่องที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ งานประวัติประวัติศาสตร์นะครับ จักรวรรดินิยม คุณยีนเนี่ยคิดว่าจักรวรรดินิยมนี่มันเป็นการปกครองแบบไหนครับ
อืมไม่ทราบเลยครับ
โอ้ยงั้นทีนี้ก็เข้ามารายการของผมอย่างโหนกระแส มั้งไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็นโหนกระแสกับหนุ่มกรรเชียงนะครับชื่อเล่นชื่อกุลหมู นะครับ ในช่วงประวัติ ปลายศตวรรษที่สิบเก้านะครับและต้นศตวรรษที่ยี่สิบโลกเราได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เรียกกันว่าจักรวรรดินิยมนะครับซึ่งเป็นยุคที่ประเทศมหาอำนาจตะวันตกพยายามขยายอิทธิพลและอาณาเขตไปยังดินแดนที่ห่างไกลหลายในแห่งในเอเชียนะครับและแอฟริกาและอเมริกานะครับกระบวนการนี้ไม่เพียงแค่เกี่ยวข้องกับการหาทรัพยากรทางธรรมชาติและการค้าแต่ยังเกี่ยวกับการครอบงำประชาชนและประเทศและวัฒนธรรมด้วยนะครับผ่านการปกครองแบบอาณาจักรนิยม คุณยินครับคุณคิดว่าการปกครองแบบนี้มันจะไปได้นานไหมครับ
ผมว่าไม่นานครับ
อืมแต่เขาบอกว่านานนะ คุณนี่มั่วนะ นะไปเรื่องต่อไปนะครับฝรั่งเศสและอังกฤษ นะครับเป็นผู้เริ่มต้นการขยายอำนาจของพวกเขาไปยังดินแดนใหม่ๆที่พวกเราเรียกว่าอาณานิคมนะครับการแสวงหาทรัพยากรชนิดใหม่เช่นทองคำ ยางน้ำมันและเครื่องเทศกลายเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้จักรวรรดินิยมกลายเป็นเครื่องมือของเศรษฐกิจและการเมืองโลกนะครับ
ครับ
อืมแต่ว่าคุณคิดว่าเนี่ยเครื่องเทศส่วนใหญ่นี่มาจากไหนเนี่ย
ผมว่ามาจากอินเดียครับ
เฮ้ยรู้เยอะนะเนี่ยแสดงว่าศึกษามา
A few moments later.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสองเรื่องที่ผ่านมากับคุณวรการนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับแต่จักรวรรดินิยมยังไม่หมดแค่นี้แต่คนข้างๆผมนี่น่าจะปลดมุกไปแล้วเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนแขกรับเชิญคนใหม่นะครับคนนี้พิเศษ ทั้งเป็นคนที่มืดนิสัยนี่มืดมาก ไปเปลี่ยนตัวกันเลยดีกว่าครับ
ขอตัวก่อนนะครับผมตัวแรกนะครับขออนุญาตครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อคุณยินออกไปแล้วนะครับพบกับแขกรับเชิญคนต่อไป เชิญมาเลยครับ มิสเตอร์บี นะครับ คุณแม็กใช่ไหมครับ จากโน้ตที่ให้มาแล้ว น่าจะเป็นคุณแม็กเนาะแนะนำตัวเองสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุพัฒน์แก้วชานะครับ
อืม นั่นเหรอครับ วันนี้คุณรู้ไหมว่ามาออกรายการเราเนี่ยคุณมาเรื่องอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ดูแผ่นนี้สิครับ
อ๋อ
อืม
โอเคครับ เข้าใจแล้วครับ
อ่าเข้าใจแล้วนะ แล้วคุณคิดเนี่ยว่ารายการนี้มาน่าจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับระบบการปกครองสมัยนั้นนะ
ใช่ครับ
คุณคิดว่าจักรวรรดินิยมนี้เป็นการปกครองแนวไหนครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกันครับเชิญคุณอธิบายให้ผมฟังให้เข้าใจหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ย นะครับ งั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในช่วงที่สองของรายการเรานะครับ ในเวลานั้นนะครับ อาณาจักรนิคมนะครับต่างๆ ถูกใช้เป็นแหล่งทรัพยากรสำคัญกับประเทศจักรวรรดินะครับ การขุดทองในแอฟริกา การปลูกฝ้ายในอินเดีย หรือการเก็บเกี่ยวยางจากป่าฝนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับล้วนถูกมานำมาส่งกลับไปยังประเทศแม่นะครับ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่อาณาจักรนะครับ ผมเป็นการใช้แรงงานที่รุนแรงมากนะครับ คุณคิดว่ามันเหมาะสมไหมสมัยสมัยนั้น
ก็ในสมัยนั้นผมคิดว่ามันเหมาะสมนะครับในการปกครองของระบอบแบบนั้น
คุณนี่มันค่อนข้างจะไม่ประชาธิปไตยนะครับ
ก็ในสมัยนั้นไงครับ
อืมครับครับ
มันต้องเด็ดขาด
อืมงั้นไปเรื่องต่อไปดีกว่า แต่ความรุ่งเรืองที่มาจากอาณานิคมเหล่านี้มักจะมาพร้อมกับความทุกข์ทรมานของคนในท้องถิ่นครับ คุณได้ยินนะครับ ชาวอาณานิคมถูกบังคับให้ทำงานอย่างหนัก ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากนะครับ ขาดขาดสิทธิ์ในการควบคุมชีวิตของตนเองนะครับ และต้องยอมรับการปกครองจากผู้มาจากต่างชาตินะครับ อำนาจของจักรวรรดิยุโรปในดินแดนเหล่านี้มักมักมาพร้อมกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ ในทางวัฒนธรรมนะครับ คุณคิดว่าเขาไม่เอาเปรียบเกินไปหรอครับ
ผมคิดว่ามันเป็นการเอาเปรียบอย่างมากเลยนะครับ
โอ้คุณนี่เปลี่ยนความคิดได้เร็วนะ
แต่ผม
กิ้งก่าสองสีนะ นะครับ
ผมว่า เขาต้องตั้งระบอบประชาธิปไตยขึ้นมาไม่ใช่แบบระบอบแบบการแบบว่ายังไงอะ
อื ม มันต้อง
บังคับอะ
ใช่ เอาเป็นว่าของคุณจบแล้วนะ ของคุณจบแล้ว เปลี่ยนตัวนะครับ
A few moments later.
สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แต่ว่าคนข้างๆผมนี่ในครั้งที่แล้วนี่ไปละคงต้องเปลี่ยนผู้นำเสนอคนใหม่ เชิญคุณตั้นครับ เข้ามาในกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณเชฟสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าแนะนำตัวซิว่าเป็นใครมาจากไหน
ผมศรีพัฒน์รัตสาครับ
อืม คุณรู้ใช่ไหมว่าวันนี้เรามาเข้าเรื่องอะไรกัน
เรื่องจักรวรรดินิยมใช่ไหมครับ
นี่แหละคนที่ผมต้องการนะครับเริ่มต้นจากต่อของเรื่องเลยเนาะ เริ่มต้นด้วยการ ว่าการปกครองอาณานิคมเนี่ยไม่ได้ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับชนพื้นเมืองและนักเคลื่อนไหวเริ่มลุกกันต่อต้านนะครับอำนาจของจักรวรรดิ ตั้งแต่การต่อสู้ในแอฟริกาที่มีการใช้ชีวิต แบบทหารการก่อจลาจลในอินเดียจนถึงการต่อสู้เพื่อเอกราชในประเทศ อเมริกาใต้นะครับชนชาติที่ถูกเคยกดขี่ ที่เคยถูกกดขี่ในการปกครองนะครับอืม แล้วก็ และการมีอิสรภาพนะครับ คุณคิดว่าการที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นนี่มันน่าจะเป็นการ บังคับขู่เข็ญใช่ไหม
ใช่ครับถูกเปลี่ยนแน่นอน
อืมก็ต้องการเรื่อยๆอ่ะพวกนี้มันนิสัยไม่ดีอ่ะเนาะ
ใช่ครับ
จริงงั้นเป็นเรื่องต่อไปดีกว่าการต่อต้านเริ่มมีพลังมากขึ้นนะครับเรื่อยๆจนทำให้จักรวรรดิที่เคยยิ่งใหญ่ต้องเผชิญหน้ากับการล่มสลายนะครับการ สู้รบทั้งในสนามและในเชิงการทูตทำให้หลายประเทศตัดสินใจให้ความสำคัญกับการยอมรับอิสรภาพของอาณานิคมนะครับ อินเดียแอฟริกาและเอเชียเริ่มได้ประกาศอิสรภาพนะครับ ก็จริงนะครับแต่ว่าอินเดียนี่ยังมีชนชั้นวรรณะอยู่เลยนะครับอืม
ใช่ครับแบ่งแบ่งชนชั้นกันนะเนาะ
จริงครับพวกแขกนะครับ
ใช่พวกแขกอะครับอืม
คุณคิดว่าของคุณนี่จบหรือยัง
มันใกล้แล้วนะครับ
แล้วก็กลับมาฮะตอนนี้มัน คนนี้มัน รู้แล้วอะรู้เยอะ
ตลาดไง
รู้เยอะงั้นก็เปลี่ยนคนนะครับ
ได้เลยครับ
ขอเชิญคุณทีมนะครับแทนคุณตั้นนะครับ มาเข้ากล้องนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับผมพอดี ผู้ทางบ้านเนี่ยสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยสิครับชื่ออะไรครับปกครอง
สวัสดีครับผมชื่อทีมครับชื่อพัฒนากรใจยงครับบ้านอยู่วังพิกุลจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอบึงสัมพันธ์ครับ
อุ้ยคนที่ผมต้องการ
ครับ
มาเริ่มกันเลยดีกว่ารู้ใช่ไหมว่าเรื่องอะไรฟังแล้วใช่ไหมว่าเรื่องอะไร
จักรวรรดินิยมครับ
สองคนนี้นะครับ
ผมฟังมาแล้ว
การล่มสลายของจักรวรรดินิยมนะครับจะเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่กี่ทศวรรษแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นได้เห็นจนถึงทุกวันนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจในประเทศอาณานิคมที่ได้รับอิสรภาพไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและบางประเทศก็ยังคงต่อสู้เพื่อค้นหา ตัวตนของตัวเองนะครับอิสรภาพเคยดูไหม
เคยดูครับ
เคยดูนะเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยงั้นไปเรื่องต่อไปเลยนะครับ แม้ว่าจักรวรรดิจะไม่สามารถครอบงำโลกได้อีกต่อไปแต่ประวัติศาสตร์ของ มันขัดแย้งยังคงส่งผลกระทบต่อการเมืองนะครับและเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆมันสอน มันสอนเราเกี่ยวกับอำนาจและความยุติธรรมและการต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมครับสมัยนี้ก็มีใช่ไหมครับ
มีครับ
เรื่องอะไรครับ
เรื่องไม่รู้ครับ
คุณแสดงว่าคุณไม่เปิดรับนะ แอล จี บี ที คิว พลัส
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็ความฉลาดผ่านความพื้นฐานเป็นยังไง คุณต้องเข้าใจด้วยนะ พูดอย่างนี้เดี๋ยวเห็นกล้องไหมควรลงนะ
ครับเดี๋ยวผมจะพยายามเข้าใจครับต่อเลยครับ
จบแล้วนะครับจริงๆแล้ว
เอ้า
มันมีแค่นี้แหละจักรวรรดินิยมนี้ได้สิ้นสุดลงไปแล้วไง แต่ว่าท้าทายในการสร้างความยุติธรรมและเท่าเทียมยังคงอยู่เสมอตลอดไปเลย
นาฬิกา ร้องบอกเวลาก็เตือนบอกว่าถึงเวลาที่ต้องไป
ครับ
นี่ครับขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วมันคอย
แล้วก็ขอบคุณผู้ชมทางบ้าน
ขอบคุณผู้ชมทางบ้าน
บอกหมด
ด้วยครับ
ครับ
เวลาแล้วเตือนตลอดเสียงคุณครูลอยเตือนย้ำมาได้ไกล
ครับ
พอแค่นั้น ทุกคน หมดเวลาวางปากกาแล้วเดินขึ้นมาขึ้น answer sheet แล้วฉันก็ขออีกหน่อย แล้วฉันก็ขออีกหน่อย คุณครูใช้ตามองมาส่งสายตา